สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาดูวิธีการเช็ค ขั้ว ก้นฮอนนะครับ อันนี้เป็น unit เป็น voice horn นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ทีนี้ซื้อมาแล้วเราไม่รู้ว่า ขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ มีสองฝั่ง นะครับ เราจะมาดูว่า ฝั่งไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่โดย ไม่ต้องพึ่ง มิเตอร์เครื่องวัดนะครับ ทีนี้เราก็จะมีฐานครับ มีฐาน เอ เอ หรือว่าฐานอะไรก็ได้ครับ ทีนี้เราเอาสายสีแดงมาประกบเข้าฝั่งขั้วบวก สีดำก็เข้าขั้วลบนะครับ หลักการง่ายๆพื้นฐานของทุกท่าน ก็ จะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็ค นะครับง่ายๆนะครับ เอาสายขั้วบวกขั้วลบจี้เข้าหาครับ อันนี้ดังอะครับ แสดงว่าไม่เด้งแสดงว่า ไม่ใช่ขั้วของมันนะครับ เราจี้สายไม่ถูก ทีนี้เราก็ต้องสลับ สลับหาครับ แสดงว่าเด้งขึ้นแล้วครับ สังเกตเห็นนะครับ เด้ง มันเด้งขึ้นนะครับ นะอย่างรุนแรงเลยนะครับ ถ้าทำถูก แสดงว่าฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวก แล้วก็จะมาทำเครื่องหมาย นะครับ เครื่องหมาย เครื่องหมายบวกนะครับ ใช้ปากกาเคมี นะครับทำเครื่องหมายบวกไว้แบบนี้ นะครับ เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆครับ เช็คขั้วฮอน ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้ง่ายสำหรับการ ซ่อมการเปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆการ เป็นการเช็คขั้วของยูนิตฮอนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ